ณ ศาลเพียงตาเบื้องหน้านี้ขอเรียนเชิญครับ ภะคะวะโตอะระหะโตหนึ่งข้าขอนบในทรง ธรรมสวนากานาคทุกแห่งหนท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิล้นด้วยตบะเดชา
ท่านนะครับ ช่วยขยับรถนะครับไปจอดบริเวณที่ สนามฟุตบอลนะครับ
เครื่องสังเวยนั้น ระวังดูคนข้างๆด้วยนะครับ
ก็ขอให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับที่ มอบตัวเป็นศิษยานุศิษย์ของการบีฉีกเฉือนนะครับเครื่องสังเวยต่างๆนะครับต้องบีฉีกเฉือนให้เห็นเนื้อในนะครับการ
กลาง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 เลยมันกลางตรง
นะครับออกจากบริเวณชุดเครื่องสังเวยนะครับเพราะว่าเราจะได้